สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotorMotive ช่องที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับยานยนต์และเครื่องจักรกลการเกษตรรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปชมกันกับแทรกเตอร์รุ่นที่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคูโบต้าซึ่งเพิ่งเปิดตัวในปี 2026 กับคูโบต้า MU4501 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่แข็งแกร่งและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความทนทาน ประสิทธิภาพและความคุ้มค่า ถ้าใครเคยติดตาม MU4501 รุ่นก่อนหน้านี้จะรู้ว่าเป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมที่ถูกเลือกใช้กันอย่างแพร่หลายในภาคการเกษตรของเอเชีย รวมถึงประเทศไทยด้วยรุ่นใหม่นี้ในปี 2026 ถูกพัฒนาขึ้นมาให้เหนือกว่าเดิมในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์ดีไซน์รวมไปถึงการประหยัดพลังงานและการใช้งานที่สะดวกสบายมากขึ้น เมื่อมองจากภายนอกคูโบต้า MU4501 2026 มาในโทนสีใหม่ที่โดดเด่นโดยเฉพาะสีแดงที่ทำให้ดูแข็งแรงและทันสมัยกว่าเดิม การออกแบบไฟหน้ากระจังหน้าและเส้นสายตัวถังได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้มีความดุดันและสื่อถึงพลังการทำงานที่มากขึ้น ตัวรถมีมิติที่สมดุลไม่เล็กเกินไปและไม่ใหญ่จนเกินไป เหมาะกับการใช้งานหลากหลายทั้งงานไถ งานพรวนงานลาก หรือแม้แต่งานบรรทุกอุปกรณ์เสริมต่างๆ ในส่วนของเครื่องยนต์คูโบต้า MU4501 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 4 สูบความจุ 2,434 ซีซี ให้กำลังสูงสุดประมาณ 45 แรงม้า ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานในแปลงเกษตรขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่ จุดเด่นคือระบบเผาไหม้ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทำให้มีแรงบิดสูงแม้ในรอบต่ำส่งผลให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในสภาพพื้นที่ที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นดินนุ่มดินแข็งหรือพื้นที่ลาดชัน ระบบส่งกำลังของรุ่นนี้เป็นเกียร์ความเร็ว 8 เดินหน้า 4 ถอยหลังที่ให้ความยืดหยุ่นในการทำงานสูง ผู้ขับสามารถเลือกเกียร์ที่เหมาะสมกับสภาพการทำงานได้ง่าย การเปลี่ยนเกียร์ทำได้อย่างนุ่มนวลและตอบสนองไว นอกจากนี้ยังมีคลัตช์แบบ Heavy Duty ที่ทนทานต่อการใช้งานหนักในระยะยาว เมื่อพูดถึงเรื่องการประหยัดน้ำมัน รุ่นใหม่นี้มีการปรับปรุงระบบจ่ายเชื้อเพลิงและระบบควบคุมการเผาไหม้ทำให้สามารถประหยัดน้ำมันมากกว่ารุ่นก่อนหน้า ในขณะเดียวกันยังคงรักษากำลังการทำงานได้เต็มที่ ถือว่าเป็นจุดที่คูโบต้าให้ความสำคัญเพื่อลดต้นทุนการทำงานให้กับเกษตรกร ภายในห้องขับหรือที่นั่งคนขับได้รับการออกแบบใหม่ให้สอดคล้องกับหลักสรีรศาสตร์มากขึ้น เบาะนั่งนุ่มสบายสามารถปรับตำแหน่งได้ตามสรีระของผู้ใช้งาน พวงมาลัยบังคับเลี้ยวออกแบบมาให้จับถนัดมือ และมีรัศมีการหมุนที่เหมาะสมคอนโซลควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางในตำแหน่งที่ใช้งานง่าย มองเห็นชัดเจนไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดรอบเครื่องยนต์ มาตรวัดความเร็ว และสัญญาณไฟเตือนต่างๆ นอกจากนั้นคูโบต้า MU 4501 2026 ยังมาพร้อมระบบไฮดรอลิกที่มีแรงยกสูง รองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมหลายชนิด เช่นผาลอไถโรตารี่หรือเทรลเลอร์ทำให้สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบตามความต้องการของเกษตรกรไทย จุดเด่นอีกอย่างคือการบำรุงรักษาที่ง่ายขึ้น เพราะคูโบตาได้ออกแบบให้จุดตรวจเช็คต่างๆ อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงง่ายเช่นฝาเปิดเครื่องยนต์ที่เปิดกว้าง ฟิลเตอร์น้ำมัน และกรองอากาศที่เปลี่ยนได้สะดวก เรื่องความปลอดภัยก็ไม่ถูกละเลย รถแทรกเตอร์รุ่นนี้มีโครงสร้างที่แข็งแรงทนทาน ระบบเบรกได้รับการปรับปรุงให้มี